สวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ด้วยรถไฟฟ้า กำลังลงจากสถานีศูนย์ราชการ ความจริงมาทางรถเมล์ก็ได้ ป้ายรถเมล์มันก็อยู่ใต้สถานีนี่แหละ แต่ช่วงนี้รถมันติดนิดหน่อยตอนเช้า มารถไฟฟ้าก็น่าจะดีกว่านิดหน่อย จริงๆก็ไม่ถึงกับลำบากหรอกนั่งรถเมล์มาก็ได้นะครับ ไปลงได้ทั้ง ถ้าฝั่งนี้นะ ฝั่งศูนย์ราชการก็ลงตรงใต้รถไฟฟ้าเลย หรือไม่ก็ ลงก่อนป้ายหนึ่งก็คือป้าย NT แต่ถ้าลงฝั่งตรงข้ามศูนย์ราชการก็ ลงสถานีนี่แหละ เพราะว่าป้ายถัดไปมันก็ได้เหมือนกัน ก็อยู่ตรงข้าม ศูนย์บริการลูกค้า NT แล้วก็ข้ามสะพานลอยมาได้เหมือนกัน เดี๋ยวกำลังจะเดิน ย้อนไปที่ซอย 7 เดิมคือซอย 7 มันคือทางเข้าศูนย์ราชการ ก็มันมี รถเวียนแหละ มี shuttle bus รถไฟฟ้า EV วิ่งเวียน ไปส่งที่ตึก A B C D 4 ตึก เราก็เดินผ่านนี่ ตรงนี้คือโครงการกงสุล เดินย้อนทราฟฟิกไปเรื่อยๆ ถัดไปก็คือ ศาลปกครอง ก็เดินเลยจากประตูศาลปกครองไปอีก ตรงนี้คือซอย 7 ละ ทางเข้าศูนย์ราชการ เราก็เดินลัดสวนตรงนี้ไป ตัดมุม เพื่อจะไป ขึ้นรถ EV อ้าว ปัดโธ่ แทนที่จะข้าม ทางม้าลายเนาะ ก็ดันข้ามตรงนี้ มันไม่มีทางเดิน เดินมาผิดช่อง ไม่เป็นไร ไม่มีรถ จริงๆต้องเดินข้ามทางม้าลายนี่แหละ แล้วก็มารอตรงเกาะกลาง ของซอย 7 แล้วรถ shuttle bus มันจะวิ่งเสียบมาตรงเกาะกลางนี้เลย ตรงนี้คือสถานีแล้วแหละ เดี๋ยวไปรอ อืม
เดี๋ยวให้เขาลงไป คันข้างหลังผมเขาไปประตูรถเดี๋ยวผมไปประตูเนี่ยประตูสี่
เดี๋ยวคันนี้ไปตึกซีไหมครับ
ดีได้คันข้างหลังครับ
อ๋อโอเค
คันข้างหลัง
เนี่ยคันเมื่อกี้ที่ขึ้นคือสาย1จริงๆต้องมาขึ้นสาย2 Route 2 คันนี้ แล้วคันเมื่อกี้แอร์ก็ไม่ได้เปิดแต่มันร้อนเหลือเกิน ไปตึก C ไหมครับ นี่คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบ ไปนั่งหน้าดีกว่า วินมอเตอร์ไซค์นั่งเหงาเลย เพราะมี shuttle bus แอร์เย็นวิ่งฟรีอยู่ ก็จะวิ่งผ่าน NT ซ้ายมือนี้ แล้วก็เป็นวิทยาลัยจุฬาภรณ์ด้วย น่าจะต้อง ไปตึก B-Boy ก่อนละมั้ง ป้ายข้างบนนี่อ่านยากนิดหน่อย ป้ายเขาเขียนชี้ว่าไปตึก C ก่อน เอ๊ะ แต่ว่าที่วิ่งนี่ น่าจะไปตึก B เหรอ ไม่รู้เดี๋ยวดูอีกที อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลา สายละ ไม่ใช่เวลาเร่งด่วน ถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนอาจจะวิ่งตรงไปหาแต่ละตึกเลยละมั้ง อันนี้ลอดใต้อุโมงค์ เขาผลิตเจาะอุโมงค์แห่งใหม่ขึ้นมา ด้วยความงงว่าต้องทำอุโมงค์ด้วยเหรอ แล้วก็มีที่ยูเทิร์นอยู่ข้างบน รถก็วิ่งกันน้อยมาก ไม่รู้จะทำอุโมงค์ไว้ทำอะไร เดี๋ยวรอดูในอนาคต วิ่งมาจนสุดซอย คือถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป ตึก C ตึกใหม่อะนะ แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นตึก B มาตรงนี้ก็แปลว่าไปตึก B ก่อนละ ไม่ตรงกับ ที่เขาเขียนเส้นทางเอาไว้บนจอข้างบนเมื่อกี้เนาะ เลี้ยวขวาไปทาง ตึก B ทิศใต้ เขาน่าจะวนมาส่งทิศใต้ก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Immigration นี่แหละที่ จะมีประชาชนนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรเงี้ยมาติดต่อกันอยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราจะไปสำนักงานอื่นนี่ก็ น่าจะต้องลงตรงนี้แหละแล้วก็เดินไป เพราะตึก B นี่ใหญ่ที่สุดละในบรรดา 4 ตึก ใต้แล้วให้วิ่งขึ้นมาเลนเดียวติดกันเป็นชาติสิเนี่ย ทั้งแท็กซี่ทั้งคนทั้งมารับมาส่งคน แถมมี shuttle โอ้ แล้วทำไมไม่ให้เลนพิเศษวิ่งไปให้ได้เนาะเนี่ยที่กั้นกรวยยางนี้น่าจะให้รถ shuttle วิ่งได้ นะไม่รู้เขา บาย
อันนี้อาคารบีนะคะ
ไป C ครับ
จ้ะจ้ะ
เอาละออกจากตึก B ทิศใต้ น่าจะมุ่งไปที่ตึก C ละ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย ดีกว่าคันแรกสายหนึ่งนั้น เปิดพัดลมครับ <laughs> ไม่รู้แอร์เสียหรืออย่างไร ก็เลี้ยวซ้ายคืนไปที่เส้นทางเดิม ผ่านสามแยกเมื่อกี้ที่เรามาเจอเลี้ยวขวาเนาะ ก็ผ่านสามแยกนี้ไป ตรงไปทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั่นแหละ ขวามือนี่คือนอร์ทพาร์ค พวกสนามกอล์ฟราชพฤกษ์อะไรเนี่ย งานตึกข้างหน้านั่นแหละ ที่เราจะไป คือตึก C แล้วก็อาคารศาลปกครองแห่งใหม่อยู่ติดกันอ๋อ เขาเลี้ยวส่งศาลปกครองก่อน แต่น่าจะไม่มีใครขึ้นลงเท่าไหร่ ไม่มีมั้ง ยังไม่เปิดเป็นทางการจริงจัง
That you have all your belongings before leaving the bus. Thank you for traveling.
ต่อไปตึกติดกันนี่แหละ ก็คืออาคาร C ฝั่งทิศใต้เรียกว่าฝั่ง DE เขาเขียนนะว่า C วงเล็บ DE คนก็จะงงว่าอะไรวะ CDE C ก็คือตึก C นะ DE ก็คือกระทรวง DE นั่นแหละ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เอาละถึงแล้วเลี้ยวถึง เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ถึงจอดเลย นี่เลี้ยวซ้ายออกจากตึก B ละ เพื่อจะมุ่งหน้าไปตึกต่อไปคือตึก C วิ่งผ่านสามแยกไฟแดงเมื่อกี้ที่เรามาเลี้ยวขวาไปตึก B นะแล้วก็ทะลุตรงนี้ไป มุ่งไปยังตึก C น่าจะเป็นข้างหน้านั่นแหละที่เห็น เราก็วิ่งผ่านนอร์ทพาร์คขวามือนี้ทางเข้าไปสนามกอล์ฟสโมสรราชพฤกษ์หรือนอร์ทพาร์คนี่ แต่ก่อนจะไปแวะตึกนู้นเราแวะศาลปกครองแห่งใหม่ก่อน
กระทรวง
น่าจะไม่ค่อยมีใครขึ้นลงเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้ ย้ายเข้ามาอยู่กันอย่างเป็นทางการ
Before boarding station. Please check that you have all your belongings before.
ก็ออกจากอาคารศาลปกครองก็ ไปตามเส้นทางมุ่งไปตึก C ซึ่งอยู่ข้างๆติดกันนี่แหละ มันเป็นฝั่งกระทรวงดิจิทัลฝั่งทิศใต้ โอ้โห คนรอเพียบเลย น่าจะ พนักงานข้าราชการกระทรวงดิจิทัลนี่แหละเยอะเนี่ยป้าย DE เขียวๆนู่น มาถูกตึกแล้วลงแล้วครับ ขอบคุณครับ นี่ ป้ายสัญลักษณ์ DE คนไม่รู้ก็จะงงป้ายอะไรก็ไม่รู้ คือสัญลักษณ์กระทรวงดิจิทัลนี่แหละ เข้าประตูล็อบบี้นี้ แล้วก็จะมีกั้นอีกชั้นหนึ่งก็ไม่รู้ว่าทำแบบนี้มาเพื่ออะไร เอาไว้กันฝนเหรอ ข้างนอกมันก็กันอยู่แล้ว งงจัง ถ้าเดินไปทางขวานึงก็คือ ทางไป สำนักงาน ทางโน้นน่ะอย่าไปพูดถึงเขา ตรงนี้คือกระทรวงดิจิทัลอยู่โถงกลาง หน้าประตูล็อบบี้นี่แหละ ก็เข้าไปขึ้นลิฟต์ได้เลย เอาละครับ เท่านี้ละครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ